ขอวิธีแก้นิสัยผลัดวันประกันพรุ่งหน่อยครับ อ๋อได้สิครับน้องแมว 5 สาเหตุครับที่ทำให้เราชอบผลัดวันประกันพรุ่งครับ ข้อแรกเนี่ยคือชีวิตเราอาจจะขาดเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ หรือว่าไม่โฟกัสนะครับ เช่นน้องแมวอาจจะอยากลดน้ำหนักครับ อยากจะมีเงินเก็บหรือว่าอยากจะไปเที่ยวต่างจังหวัดกับแฟนเนี่ยครับ แต่พอถึงเวลาเนี่ยเลือกไม่ถูกว่าจะทำอะไรก่อนดีครับ ส่วนสาเหตุที่2ครับเราเป็นคนมีเป้าหมายในชีวิตครับ แต่เราเนี่ยดันไปโฟกัสแค่เรื่องเดียวครับ เช่นน้องแมวอาจจะตั้งเป้าหมายเรื่องงาน เรื่องสุขภาพ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์กับคนรักนะครับ แต่น้องแมวเนี่ยดันโฟกัสไปที่งานเป็นพิเศษครับ เลยเป็นคนบ้างานนะครับ เลยทุ่มเวลาทั้งหมดไปกับงานนะครับ ทีนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหาครับ คือสุขภาพเราพังนะครับ เพราะเราไม่ได้ดูแลมัน แล้วก็เราไม่ได้ดูแลคนที่เรารักด้วยนะครับ ทีนี้พอเราบ้างานเนี่ยเราก็จะเหนื่อยครับ แล้วเราก็ไม่อยากทำเรื่องอื่นใช่ไหมครับ สาเหตุที่3ครับคือเราเป็นคนชอบความสมบูรณ์แบบครับ หรือเป็น perfectionist นะครับ คนพวกเนี้ยกลัวว่าจะทำอะไรออกมาไม่ดีตามคาดนะครับ เลยไม่กล้าลงมือทำสักที สาเหตุที่4ครับคือชีวิตน้องแมวเนี่ยถูกท่วมด้วยภารกิจต่างๆครับทำให้เกิดความเครียดสะสมนะครับทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าครับ ส่งผลให้น้องเนี่ยไม่มีแรงอยากจะทำอะไรต่อไปเลยครับ ส่วนสาเหตุสุดท้ายคือคนที่อยู่ใน comfort zone จนเคยชินนะครับ เลยไม่กล้าเดินออกไปทำอะไรใหม่ๆนะครับ ซึ่งวิธีแก้ของคนที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิตเนี่ยเลือกเป้าหมายที่คิดว่ามันสำคัญที่สุดกับชีวิตเรานะครับ ออกมาหนึ่งเรื่อง แล้วลงมือทำตามเป้าหมายนั้นนะครับ ส่วนวิธีแก้ของคนที่โฟกัสแต่เรื่องเดียวในชีวิตเนี่ยครับให้เราต้องฝึกฟังสัญญาณเตือนนะครับ เช่นถ้าเราบ้างานอย่างเดียวเนี่ยมันจะมีสัญญาณเตือนครับเรื่องน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนะครับพุงเราอาจจะใหญ่จนกางเกงฟิตนะครับหรือเราเดินขึ้นบันได3ชั้นเนี่ยแล้วเราหอบนะครับหรือคนใกล้ตัวหรือคนที่บ้านเนี่ยบ่นว่าเราไม่ค่อยมีเวลาให้เนี่ยครับส่วนวิธีแก้ของคน perfectionist เนี่ยครับเราลดเป้าหมายครับซอยเป้าหมายใหญ่ให้เป็นเป้าหมายย่อยครับมันจะได้ทำได้ง่ายขึ้นนะครับและคนที่ถูกท่วมด้วยภารกิจเนี่ยครับจนทำอะไรไม่ไหวเนี่ยต้องเริ่มจากการกินนอนออกกำลังกายให้ดีนะครับแล้วเรื่อง comfort zone เนี่ยให้เราเนี่ยรู้จักจับคำโกหกของตัวเองครับที่เป็นข้ออ้างไม่ให้เราออกจาก comfort zone นะครับ